สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ เรากำลังทำการขนย้ายหญ้าเทียมนะครับ ไป ท่าขี้เหล็กนะครับ ประเทศพม่านะครับ อ่า เดี๋ยวนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับ ตรงนี้นะครับรถเทียมก็กำลังยกหญ้านะครับหญ้าเทียมนะครับ สองสนามนะครับ ก็คือขนาด ยี่สิบห้าคูณสี่สิบสอง แล้วก็ขนาด สามสิบสามคูณห้าสิบสาม นะครับ ที่ประเทศพม่านะครับ ก็ต้องขนขนย้ายนะครับ ขนย้ายมาลงที่มาพักที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็ขนไปประเทศพม่านะครับ ก็ค่อนข้างยุ่งยากครับ การนำของออกนอกประเทศ นะครับ ยุ่งยากนิดนึงครับ ต้องเตรียมใบขนเตรียมอินวอยเตรียมอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เราก็เราเอาเฮียบมายกนะครับ ยกแล้วก็วางหญ้านะครับ ตอนนี้ใช้รถพ่วงนะครับ ในการขนส่งนะครับ เพราะว่า อ่า หญ้าเทียมมันมีสองสองสนาม นะครับ แล้วก็รถรถสิบล้อคันเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะ ขนส่งได้หมด นะครับ ก็นะฮะก็ขนส่งครับเดี๋ยวเรามาดูการยกกันนะครับ เดี๋ยวผม อ๋อนี่จะเหลือได้ม้วนเล็กแล้วนะครับ ก็เสียบเหล็กง่ายๆครับ เสียบเหล็กแล้วก็ยกเลยครับ เสียบเหล็กแล้วครับยกแล้วครับนี่ฮะอันนี้ม้วนเล็กนะครับ แต่ม้วนใหญ่เราก็ยกแบบนี้ครับยกง่ายครับ ลงไปครับ ครับก็ อ่ะก็เดี๋ยวประมาณวันจันทร์นะครับ ก็จะเคลียร์ถึงหน้าด่านนะครับ หน้าด่านที่พม่านะครับ ประมาณวันจันทร์เพราะวันนี้วันเสาร์นะครับ ก็จะมีการขนย้ายแล้วเคลียร์หน้าด่านวันจันทร์นะครับเพราะเขาต้องเข้าเวลาราชการนะครับ อ่าแล้วผมก็ต้องต้องตามไปท่าขี้เหล็กก็ฝากติดตามโปรเจกต์ท่าขี้เหล็กด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ